ถ้าคุณไม่มีเงินก็ไม่ต้องมาสั่งผมนะ
คือว่าฉันลืมเอามาจริงๆค่ะ
อาหารร้านเนี่ยเด็ดจริงเลย
อาหารมื้อนี้เนี่ยฉันเลี้ยงคุณเองนะคะ
ของที่เรากินไปเนี่ยก็คงหลายพันอยู่แหละ
เจ้าของร้านเนี่ยมันติดหนี้ผมอยู่
แกนี่มันสุดยอดจริงๆเลย
ฉันเอาปลานิลตัวหนึ่งค่ะ
ได้ครับ เอาตัวไหนดีครับ เอาตัวนี้ไหมครับ ตัวใหญ่ๆนี้เลย
เอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ
เอาตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่แถมยังมีไข่ด้วย
ได้ค่ะ ว่าแต่เท่าไหร่เหรอคะ
ทั้งหมดก็200 บาทครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ กระเป๋าฉันอยู่ไหนวะ คุณคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ คือว่าฉันลืมเอามือถือแล้วก็กระเป๋าเงินมาด้วยอะค่ะ คือ
คืออะไรอีกล่ะครับ นี่คุณอย่าบอกนะ ว่าคุณไม่มีเงินอ่ะ คุณปลาตัวเนี้ย ผมทำให้มันตายแล้วนะครับ แล้วผมจะเอาขายต่อใครได้ล่ะ วันหลังเนี่ย ถ้าคุณไม่มีเงินก็ไม่ต้องมาสั่งผมนะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณ คือว่าฉันลืมเอามาจริงๆค่ะ งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ ร้านฉันเนี่ยอยู่หน้าตลาดนี่เองค่ะ ฉันกลับไปแล้วก็เอาเงินมาให้คุณได้ไหมคะ
เออ ก็ได้ อย่าเบี้ยวผมล่ะ
ฉันไม่เบี้ยวคุณแน่นอนค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันเอาเงินมาให้นะคะ นี่ค่ะเงินค่าปลานิล
ขอบคุณครับ นี่ครับปลาที่ผมเตรียมไว้ให้
ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้คุณเสียเวลา งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ ไว้ถ้าคุณว่างๆเนี่ยไปทานอาหารที่ร้านฉันได้นะคะ ฉันมีส่วนลดค่าอาหารให้คุณด้วยค่ะ
ก็ได้ ถ้าผมว่างๆเนี่ย เดี๋ยวไปอุดหนุนแล้วกัน
ยินดีค่ะ
โอ้ย อิ่มจริงเว้ย อาหารร้านเนี่ยเด็ดจริงเลย เก็บเงินนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวโต๊ะนั้นเนี่ยฉันจัดการเอง
มันจะดีเลยครับ
เอาเถอะนา เป็นไงบ้างคะ อาหารถูกปากหรือเปล่า
ก็ใช้ได้เลย อาหารร้านคนเนี่ยอร่อยมากเลยนะ แต่ก็อย่างว่านะ ถ้าเมื่อเช้าไม่ใช่เพราะคุณเนี่ยลืมกระเป๋าเงินแล้วก็ มันก็คงจะ
ค่ะ ฉันเข้าใจ
เข้าใจแล้วไงต่ออ่ะ นี่คุณ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนดีมีน้ำใจ ผมคงไม่ปล่อยให้คุณเนี่ยกลับมาที่ร้านแล้วเอาเงินไปจ่ายผมที่หลังหรอกนะ
ค่ะ งั้นเอาเป็นว่าอาหารมื้อนี้เนี่ยฉันเลี้ยงคุณเองนะคะ แล้วฉันก็ต้องขอโทษกับเหตุการณ์เมื่อเช้าจริงๆ
ไม่เอานาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะ ไว้วันหลังเนี่ยผมจะมากินใหม่
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
โอ้ย อิ่มจังเลยเว้ย
โอ้โหพร้อมร้านเนี้ยดูดีนะพี่ว่าอาหารต้องแพงแน่ๆเลย
พี่ครับพี่ไม่ต้องห่วงเรื่องราคาหรอกนะพี่เนี่ยกินให้เต็มที่เลยเพราะไอ้เจ้าของร้านเนี่ยมันติดหนี้ผมอยู่ถ้ามันรู้ว่าผมมากินที่นี่นะมันไม่ให้ผมเนี่ยจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวเลย <coughs>
สวัสดีค่ะ
คุณวันนี้ผมพาพี่ของผมมากินข้าวด้วยนะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยฉันลดให้พิเศษเลยนะคะ ลดให้ 30% เลยค่ะ
นี่คุณทำไมพูดจาแบบนั้นน่ะลดเลือดอะไรกันเนี่ยคุณบอกว่าเราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ คุณเลี้ยงผมเถอะนะ อย่าลดให้มันยุ่งยากไปเลย
เออ
พี่ครับพี่อยากกินอะไรเนี่ยสั่งได้เต็มที่เลยนะเพราะว่าอาหารร้านเนี่ยอร่อยมากๆเลย
ได้พร้อมงั้นพี่ไม่เกรงใจแล้วนะเดี๋ยวเรากินอิ่มแล้วเนี่ยพี่ว่าจะห่อกลับบ้านด้วยอะ
กินไม่พอยังจะห่อกลับบ้านอีกเหรอ
เอาคุณทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ เอาน่าเราสองคนก็คนกันเองทั้งนั้น อ๋อ ผมลืมบอกไปเลยอะว่าวันนี้ผมลืมเอากระเป๋าเงินแล้วก็มือถือมาด้วยอะ ไว้ถ้าผมมาครั้งหน้าเดี๋ยวผมเนี่ยค่อยจ่ายแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ป่ะพี่ถ้างั้นเราไปที่โต๊ะกันเถอะ ถ้าไม่อิ่มเราไม่กลับ
ป่าพร้อมอย่างเราเนี่ยต้องโต๊ะใหญ่
จัดไปครับพี่
ได้ เดี๋ยวได้อิ่มสมใจแน่
พี่ครับอยากกินอะไรเนี่ยสั่งให้เต็มที่เลยนะพี่แล้วเราก็ไม่ต้องจ่ายสั่งแล้วครับพี่เอาให้เต็มที่ไปเลย
งั้นวันนี้เนี่ยพี่ขอกินอะไรแพงๆสักหน่อยละกัน
จัดไปครับ
เออคุณดาครับนั่นมันลูกค้าคนเมื่อวานไม่ใช่เหรอครับผมว่านะวันเนี้ยต้องมากินฟรีอีกแน่ๆเลยครับ
ไม่เป็นไรหรอก ทำตามออเดอร์ที่เขาสั่งก็พอ
ก็ได้ครับ
โอ้โหพร้อมเนี่ยลาบปากพี่จริงๆเลยนะที่ได้กินของดีๆและของแพงๆแบบนี้พี่จะบอกให้นะพี่นานมากแล้วที่ไม่ได้กินของแบบเนี้ย ถ้าให้พี่เดานะของที่เรากินไปเนี่ยก็คงหลายพันอยู่แหละ
เอาเป็นว่าพี่เนี่ยสั่งให้เต็มที่เลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องราคาหรอกถ้าพี่ไม่อิ่มเนี่ยสั่งได้อีกเลยนะครับ
โหพร้อมแกนี่มันสุดยอดจริงๆเลยต่อไปเนี่ยเรียกพร้อมเฉยๆไม่ได้ละมั้งต้องเรียกว่าเด็กเส้นพร้อมแล้วล่ะ
ครับพี่ไม่มีใครหน้าไหนเนี่ยกล้าขัดผมหรอกขนาดเจ้าของร้านยังยอมผมเลยครับพี่
สุดยอดพร้อม
น้องมาทางนี้หน่อย
จะคิดเงินใช่ไหมครับ
คิดเงินอะไรกันว่าแต่เจ้าของร้านของแกเนี่ยไปที่ไหนแล้วล่ะ
พอดีเจ้าของร้านไม่อยู่อะครับไปทำธุระข้างนอก
จริงเหรอ เฮ้ย เอาไงดีวะ สวยแล้วเราไม่ถึงเขาเนี่ยเฮ้ย
อ๋อ
ไม่เห็นเขาวะ
เฮ้ยดูทรงแล้วเนี่ย ฉันต้องโดนบังคับให้จ่ายเงินแน่ๆเลย น้องรอก่อนแล้วกันนะยังกินไม่อิ่ม
อยู่ที่ไหนของเขาวะ เฮ้ยนี่เขาไม่มี หรือว่าในห้องน้ำ นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณก็ดูสิค่าอาหารแพงขนาดนั้นผมจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายล่ะ
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงล่ะคะ ถ้าคุณไม่มีเงินจ่ายเนี่ย ให้ฉันไปคุยกับพี่สาวคุณให้ไหม
เดี๋ยวก่อนครับ คุณ อย่าไปบอกเขาเลยนะเดี๋ยวผมจ่ายเองก็ได้
นี่ค่ะ
ผมจ่ายไปแล้วนะครับ
ความจริงแล้วเนี่ยเงินแค่นั้นมันก็ไม่ได้มากมายอะไรหรอกนะคะ ฉันแค่ไม่อยากให้คุณเอาเรื่องปลาในวันนั้นมาทวงบุญคุณฉันแบบนี้ปลานั้นเนี่ยฉันก็จ่ายไปแล้วนะคะ ไม่ได้มาฟรีๆคุณมาทวงบุญคุณฉันแบบนี้เนี่ยมันถูกต้องแล้วเหรอคะ
ครับผมเข้าใจแล้วครับแต่ขอร้องนะครับอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่ของผมที่อยู่ที่โต๊ะนะครับ
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา นี่ค่ะบิน ฉันขอแนะนำอะไรคุณอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณยังหน้าใหญ่ใจโตแบบนี้เนี่ย ระวังตัวให้เถอะนะคะ คุณจะไม่เหลืออะไรสักอย่าง
ครับผมเขียนละ
ค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ เอาเป็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราสองคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
เออพร้อม อย่าลืมจ่ายค่าอาหารที่พี่สั่งกลับบ้านด้วยนะ
ครับพี่